3 เล่มนี้ เก็บการ์ด ไว้น่าจะประมาณ 30 ปีได้ เล่มนี้รักที่สุดเลย เพราะว่ามีการ์ดวิบวับเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราไปดูทีละเล่ม ลักษณะไอ้ตัวนี้มันจะ นี่ถอดมาได้ เก็บ มันจะไม่โดนน้ำไม่โดนฝุ่นเก็บอย่างดีเลย แล้วซื้อมาสมัยก่อนก็ อันนี้ราคาไม่บอก แต่อันนี้บอกราคาอยู่เนาะ นี่ซื้อมา159 บาท ถ้าจำไม่ผิด ซื้อที่ น่าจะเป็นเซ็นทรัล สีลมหรือเซ็นทรัลชิดลมอะไรประมาณเนี้ย ซื้อในห้างอ่ะพูดง่ายเนาะ อ่ะมาดูเล่มแรกกันเลย เล่มแรก แทน นะครับ การ์ดโอเดงย่า ขยับกล้องนะ เปิดให้ดูเลยเนาะ อันนี้มีแค่ อย่างละใบอันนี้มี2ใบ อันนี้มี2ใบ แสงมันสะท้อนนะเนี่ย เนี่ยมีซ้ำเลยนะ อันนี้กระดาษมันจะย่นๆแต่ตัวการ์ดยังดีอยู่ ตัวการ์ด ยังใช้ได้อยู่ แต่หนังสืออีกตัวสมุดแฟ้มไปละ สตรีทไฟเตอร์ มีการ์ดวิบวับอยู่1อัน เฮอร์คิวลิส น่าจะเป็นสติกเกอร์นะ เป็นสติกเกอร์จริงเนี่ย นี่อันนี้สวยสวยเหมือนกัน อยากจะเก็บเพิ่มให้มันครบๆชุด สตรีทไฟเตอร์ 3 มิติ ตัวนี้จริงๆมันเอาไว้ใส่แว่นตาเล็กๆ แต่ตอนนี้หายไปแล้ว แว่นตาสีแดงน้ำเงิน แล้วขอบ กรอบของแว่นจะสีเหลือง เดี๋ยวคงต้องไปหาตามซื้อตามหา จะได้มาใส่ตัวนี้ได้ สติ๊กเกอร์วิบวับ อันนี้ tattoo แต่ไม่รู้อะไรจำไม่ได้ละ เซนเซย่า โรงเรียนลูกผู้ชาย ซามูไรซูเปอร์ อันนี้อะไรจำไม่ได้ อันนี้ก็ อะไรนะ จำชื่อเรื่องไม่ได้ คนแต่งคนวาดเดียวกับ เซย่า กันดั้ม อันนี้ดราก้อนบอล ชุดนี้สวยสีม่วงเป็นชุดเลยเนาะ อันนี้ก็อีกชุดหนึ่ง สติ๊กเกอร์บอมแบบ yuyu hakusho เซรามูน อันนี้ก็ยูยูนี่ดราก้อนบอล มีสลัมดังด้วย อันนี้สลัมดัง นี่ สตรีทไฟเตอร์วิบวับ อันนี้ก็วิบวับอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้มันหลวมแล้ว อันนี้ต้องอยู่ช่องนี้ แต่การ์ดมันหลวมแล้วเองซองมันหลวมแล้ว วิบวับวิบวับ การ์ดเลเซอร์เนาะ อันนี้ภาพเล็กมากมองไม่ชัด เล่มหนึ่งจบไปแล้ว ใส่เข้าไปก่อน เล่มสอง อันนี้ก็ดราก้อนบอลล้วนๆเลย แต่จะเป็นการ์ดธรรมดาไม่ใช่การ์ดวิบวับละ ตั้งเนี้ย นี่ แสงมันสะท้อนเข้านั่นเถอะ ประมาณนี้อ่ะ เป็นการ์ดธรรมดา อันนี้ก็ชัดดีนะ ในนี้จะไปใบจะไม่ซ้ำ ตอนนี้ตีหนึ่งกว่ายังมีรถวิ่งเลย ถ่ายคลิปถ้าถ่ายกลางวันนี่รถวิ่งทั้งวัน ถ่ายตอนตีหนึ่งยังมีรถวิ่งเลยคิดดู อันนี้ก็ดราก้อนบอลอีกชุดหนึ่ง กันดั้มมาแล้ว SD กันดั้ม อันนี้ก็ SD กันดั้มอีกรุ่นหนึ่ง ดราก้อนเควส yuyu hakusho หมดแล้ว เล่มสุดท้าย สีชมพู จริงๆเล่มเนี้ย ไม่ได้เก่าหรอก แต่ว่า เคยเอาเล่มเนี้ย มันคือเล่ม การ์ดใบเนี้ยเคยอยู่ในเล่มนี้แล้วใช้บ่อย เปิดเข้าเปิดออกบ่อยมันก็เลยถลอก แต่ไปไปมาก็ เปลี่ยนเล่มกันเอาการ์ดเล่มนี้ไปใส่ การ์ดเล่มนี้เอามาใส่เล่มนี้แล้วก็เอาของอันเนี้ยไปใส่เล่มเนี้ยสลับเล่มกัน อ่ะต่อเลยเล่มสีชมพูจะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นพวก เรียกอะไรนะ บัตรโทรศัพท์ บัตรโทรศัพท์ ก็มีซ้ำกันบ้าง มีซ้ำนี่ อิคิวซัง ชินจัง นี่ทาซาน อิคิวมาอีกแล้วอุลตร้าแมน BX โอ้โดเรมอน อุลตร้าแมน อยากได้การ์ดแบบเนี้ย ตอนนั้นไม่ได้หาซื้อเอาหรอก ก็ไปได้มาไปได้ของมา หมดละแต่ว่าด้านหลังอ๋อมีต่อ นี่โดเรมอน น่าจะมาจากขนม คาวบี้นะถ้าจำไม่ผิดคาวบี้ อันนี้ซ้ำกัน เก่ามากเลย รู้สึกตอนนั้นจะเก็บการ์ดอันเนี้ยก่อนที่จะเก็บการ์ดโอเดงย่าด้วยซ้ำ เพราะมันเก่าเก่ามากเลย หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ขนมอะไรจำไม่ได้แล้ว ยังมีสุดท้าย หน้าหลังๆเริ่มจากหน้าแรกหน้านี้ ก็จะเป็นบัตรของตัวเองเนี่ยแหละของผมเองเนี่ยแหละ เก็บเอาไว้ หมดแล้ว เดี๋ยวว่าจะย้าย เอาเล่มเนี้ยมาใส่ในเล่มใหม่ เพราะว่า สมุดมันเย็นแล้วเนี่ย มันกรอบมันเย็นแล้ว แต่เล่มอื่นไม่เป็นนะมีเล่มเนี้ยเป็น